พรรคเพื่อไทยครับเขาก็ออกมาชี้แจงในประเด็นของการหักหัวคิวเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เนื่องจากว่านโยบายนี้นะครับจะส่งเงินส่งตัว ดิจิทัลวอลเล็ต จำนวน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไปยังกลุ่มประชาชนโดยตรงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะถอนออกมาเป็นเงินสดได้หากคุณเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่ในระบบภาษี ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ซึ่งคนที่จะสามารถถอนเป็นเงินสดออกมาได้นะครับ ก็จะอยู่ในระบบภาษี ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่จดทะเบียนในระบบภาษี แต่ไม่จำเป็นต้องจดแวตนะครับ แต่ต้องอยู่ในระบบภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถเอาเงินเนี่ยออกไปแลกเป็นเงินสดได้นะครับ ไม่สามารถเอา ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยออกไปแลกเป็นเงินสด แล้วก็มีการหักหัวคิวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยเขาก็ออกชี้แจงมานะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำใส่ร้ายหรือคำที่ไปพูดว่าทาง พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะมีการไปทำนอมินีมาหรือไปมีกระบวนการฉ้อฉลนะครับ ซึ่งมีการหักหัวคิว อันนี้ทางพรรคเพื่อไทยเขาก็ชี้แจงมานะครับ ว่าไม่มีการหักหัวคิวใดๆทั้งสิ้น